แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 9 กรกฎาคม 2567 เราจะมาอัปเดตสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทกันนะคะ ล่าสุดโฆษกรัฐบาลย้ำเตือนอีกครั้งนะคะ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกลวง ให้กดลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลผ่านลิงก์ที่ส่งมาทาง SMS อันนี้ต้องดูให้ดีนะคะ ที่แน่ๆจะไม่มีการส่งลิงก์ให้กดลงทะเบียนอย่างเด็ดขาดนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 8 กรกฎาคม 2567 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เตือนประชาชนนะคะ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ กรณีที่มีข้อความ SMS ส่งเข้ามาที่มือถือ หลอกลวงให้ประชาชนให้กดลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านลิงก์ URL ที่แนบมา พร้อมเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลจะแจ้งประชาชนเรื่องวิธีลงทะเบียนรับเงินผ่านช่องทางหลักของรัฐบาล เช่น เว็บไซต์รัฐบาลไทย หรือเว็บไซต์กระทรวงการคลังเป็นต้น และจะไม่มีการให้กดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับประชาชนที่ไม่แน่ใจว่าได้รับข้อมูลหลอกลวงหรือไม่ หรือไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลจริงหรือไม่สามารถติดต่อไปที่สายด่วนศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของรัฐบาล เบอร์โทรศัพท์นะคะ 1111 ได้พร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนที่ได้รับข้อมูลหลอกลวง ให้แจ้งเนื้อหาภาพหน้าจอ เบอร์ผู้ส่งข้อความต้นทางไปยังหน่วยงานของรัฐบาล เพื่อให้ดำเนินการกำจัดเนื้อหาและจับกุมผู้กระทำผิดในขั้นตอนต่อไปนะคะโฆษกรัฐบาลย้ำเตือนนะคะ อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ หลอกลวงให้กดลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ผ่านลิงก์ที่ส่งมาทาง SMS นะคะ